สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งกันแล้วกันครับ ซึ่งวันนี้ฮะทางช่องขอนำพาทุกท่านนะครับ มาพบกับรถในค่าย Honnda นั่นก็คือตัว All New Wave หนึ่งสองห้า ไอ ครับปี สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม นะครับ เนื่องจากว่า ใกล้กับปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะฮะ แล้วรุ่นที่เห็นนะครับก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ก็คือตัวรุ่นสตาร์ทมือแล้วก็เป็นล้อแม็กด้วยนะครับ และสีที่เห็นคือจะเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งจะตัดด้วยน้ำตาลนะครับ ขาวน้ำตาลเลยนะครับในส่วนนี้ ส่วนน้ำตาลก็จะเป็น fairing ที่อยู่ตรงคอนโซลขึ้นมาตรงฝาครอบแฮนด์แล้วก็อยู่ fairing ด้านข้างข้างล่างนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็จะตัดด้วยของตัว เบาะสีแดงนะครับ ตัวเบาะสีแดงก็คือ ด้านบนนะเป็นสีแดง แต่ด้านข้างก็จะเป็นโทนดำนะฮะ เวฟ หนึ่งสองห้า ไอ นะครับ โอเคครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็อย่างที่แจ้งไปครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ระบบเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์วนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ การใช้เกียร์นะครับ จนกว่า เราไปหยุดรถนะฮะถ้าเกียร์ว่างเลิกเกียร์อยู่เกียร์สี่เราเหยียบอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเกียร์ว่างนั่นเอง จุดนี้ก็คือเป็นตัวคันเกียร์นะครับ แต่ ตรงนี้ก็อาจจะไม่มีที่กั้นนะครับ ไม่มีที่กั้นเหมือนเวฟนะฮะ เหมือนเหมือนเวฟร้อยสิบอาจจะไม่มีที่กั้นในส่วนนั้น แต่แต่จะมีฝาครอบหรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่มีฝาครอบเอ้ยไม่มีฝาครอบที่เป็นแบบกันความร้อนนะฮะแต่ก็น่าจะ ไม่เป็นอะไรเพราะว่ามันอยู่ห่างอยู่นะครับนะฮะ แล้วก็ตัวพักเท้าของคนซ้อนนะครับ สเตย์พักเท้า นี่เลยครับ บังโซ่ก็ รถทั่วไปครับ ก็คือรถครอบครัวนะฮะก็จะมีบังโซ่ ในบังโซ่ก็จะมีการแจ้งค่าสเปคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตึงโซ่หรือว่าเติมลมนะฮะก็จะมีการแจ้ง ขนาดอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เป็นข้อดีครับถ้ามีบังโซ่ก็คือป้องกันพวกฝุ่นแล้วก็ ต่างๆครับที่มันจะเข้าไปด้านในฮะก็ทำให้โซ่สเตอร์นั้นมีอายุการใช้งาน ยืดยืดยืดเวลาในการใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับ แล้วในส่วนของโช้ค โช้คไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าโช้คหลังนะครับของตัวเวฟหนึ่งสองห้าทาง Honnda ก็แจ้งว่าหนึ่งนะฮะก็คือเพิ่มระยะการยุบตัวนะครับ หรือว่าการ ทำให้การซับแรงนะครับ การขับขี่ ก็จะเกิดการหนึ่งนะฮะก็คือบรรทุกได้ เพิ่มขึ้น หรือการขับขี่ได้เกิดความนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โซนตัวนี้ก็คืออย่างที่แจ้งครับก็คือตัวท็อปก็คือเป็นรุ่นล้อแม็กนะฮะ ขอบก็ยังเป็นขอบสิบเจ็ดอยู่นะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ ยางขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับก็คือ ซี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะฮะตัวยางก็เป็นขนาดใหญ่ มาดูที่ ตัวไฟ ในส่วนของไฟนะฮะไฟหน้านะครับไฟหน้าอยู่ด้านบนนะอยู่ตรงนี้เลยนะครับลงมาข้างล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวซึ่งจะเป็นแบบหลอดไส้ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีไฟไลท์นะครับซึ่งเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่คือในส่วนด้านหน้าแต่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนไฟก็คือตัวไฟท้ายไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่เลยครับด้านท้ายไฟ แอล อี ดี แต่ตัวไฟเลี้ยวนั้นยังเป็นแบบ หลอดอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนตัวด้านท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี ดีไซน์ถือว่าสวยงามนะฮะมันเป็นลักษณะนะครับนี่เลยนะลักษณะ ปึ๊บ โอเค มาดูที่ ช่องเก็บของนะครับด้านหน้า ก็จะมีให้นะสามารถวางขวดน้ำนะครับซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณสัก น่าจะเป็นกิโล กิโลครึ่งหรือเปล่าประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยว ผมลองเอาขวดน้ำมาใส่ดูให้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยนะครับลักษณะนะฮะถ้าเราวางนะครับนี่เลยปึ๊บ ก็ โอเคเลยนะครับนี่ใส่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล่องเก็บของใต้เบาะก็ยังมีให้ เหมือนเดิมนะครับนะฮะซึ่งขนาดของกล่องเก็บของก็ใหญ่นะครับใส่หมวกได้โอ้เต็มใบได้เลยนะฮะตรงนี้ถือว่าใหญ่มาก นะครับ แล้วก็นี่คือคู่มือการใช้งานนะก็จะมีการแจ้งค่าความ น้ำมันว่าใช้อะไรบ้างนะก็คือ เก้าหนึ่งเก้าห้า ถึง อี ยี่สิบ นะรองรับถึงตรงนั้นเลยเลยนะครับแล้วก็ตรง Eco Sticker ก็จะมีการแจ้งค่าความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตรแล้วก็ราคาตัวท็อปนี้ก็ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ในส่วนของถังน้ำมัน นี่เลยครับความจุความจุของกล่องเก็บของนะครับ รู้สึกว่าจะจุได้ประมาณ สิบเจ็ด ลิตรหรือเปล่านะฮะคือคือถ้าคิดเป็นปริมาตรนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือถังน้ำมันนะครับแล้วอันนี้คือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวถังน้ำมันนี้อาจจะไม่มีที่รองเหมือน รถออโต้หรือเปล่านะอันนี้อันนี้ประมาณนั้นนะฮะก็คือ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของตัว ฝาครอบถังเลยเออฝาถังเลยนะฮะตรงนี้ โอเคครับถังน้ำมันเชื้อเพลิง โอเคครับนี่คือในส่วนของกล่องเก็บของใต้เบาะแล้วก็ตัวกันตกก็จะเป็นโทนสีเดียวกันกับตัวสีรถนะฮะเป็นสีขาว มาดูที่ท่อไอเสียฮะฝั่งด้านขวานะครับท่อไอเสียก็จะเป็นมีแผ่น กันความร้อนแบบโครเมียมนะครับโทนโครเมียมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะคันสตาร์ทนะครับถึงจะมีสตาร์ทมือนะฮะสตาร์ทเท้าก็ยังมีให้และแบตเตอรี่นะครับเมื่อก่อนนั้นจะอยู่ที่ฝาครอบแฮนด์ด้านหน้านะครับหรือว่าฝาตรงบังลมหน้า ก็จะเปลี่ยนมาอยู่คอนโซลตรงนี้นะฮะขันน็อตสกรูตัวเดียวนะฮะก็จะสามารถเปิดมาก็จะเจอแบตเตอรี่แล้วนะครับในส่วนนี้ ท่อไอเสีย ส่วนท่อไอเสียนั้นนะครับก็จะเป็นท่อไอเสียที่เป็นแบบมีการกรองหรือว่าเรียกว่า catalytic นะครับเมื่อก่อนนั้นจะอยู่ตรงปลายท่อแต่ตอนนี้คือมันอยู่ตรงที่คอท่อนะครับนี่ คือเครื่องของเวฟหนึ่งสองห้านะฮะก็คือเป็นเครื่องใหม่นะครับลูกเล็กชักยาวแล้วก็ตัวเฟรมเฟรม Honnda ว่าเฟรมใหม่นะครับถ้า จะใส่นะแม้กระทั่งตะกร้าหน้านะฮะถ้าจะใส่ก็อาจจะเป็นต้องเป็นรุ่นของของปีนี้เลยนะครับถึงจะใส่กันได้นะครับ โอเคครับ ตัวเบรกในส่วนของเบรกนั้นนะครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นแบบดัมนะครับ นี่เลยโอเคครับนี่คือในส่วนของภาพรวมๆโอเคครับเบื้องต้นให้กับทุกท่านได้ชมกันได้ดูกันแบบรอบๆกันอีกครั้งก็แล้วกันฮะในส่วนของภาพรวมแล้วก็สีสันที่เห็นนะครับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานง่ายๆเพียงท่านนั้นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็แล้วกันครับจะได้เป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดและอีกอย่างหนึ่งครับท่านใดที่มีความ คิดเห็นนะครับอยากจะพูดคุยกับทางทีมงานนะครับหรือว่าอยากแสดงความคิดเห็นว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างสวยไหมหรือว่าใครที่เห็น เป็นยังไงบ้างสามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับรถรุ่นนี้โปรโมชั่นต่างๆนะฮะก็สามารถ โทรสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวทาง ช่องจะ เอาเบอร์โทรแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ